มึงว่าพวกเราแม่งเหี้ยปะวะ
กี่ครั้งแล้วเนี่ยที่เด็กคุณสร้างแต่ปัญหา เด็กที่เหี้ยแบบนี้ มันต้องอบรมด้วยส้นตีน
ว่าพวกเหี้ยบางแม่งคงฝังใจกับพวกเราน่าดูเลยว่ะ
กูได้ยินมาว่าพวกแม่งอะ ไปล่าพวกเราถึง food court เลยนะเว้ย
แถวนี้ไม่มีบัว มีแต่ชนมึงเห็นบัว
แต่พวกมึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหาว่ะ พวกกูไม่เล่นมั่วเปลืองแรง
คำพูดพวกมึงเหี้ยอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวะเหม็นขี้ฟันชิบหาย
ฝังใจมากเลยนะไอ้พวกเด็กช่าง
ว่าแต่มึงรู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ คาร์ลอส แต่มึงเลือกมาอยู่จุดนี้แล้ว มึงก็ต้องยอมรับสภาพป่ะวะ
ของเยี่ยมมึงเว้ย
กูเปลี่ยนจะเอาคืน เป็นเอาทุกอย่างในชีวิตกูคืนได้ไหมวะ
มึงไม่เจอแบบกูไม่รู้หรอก กูออกมาจากบ้านเมตตาได้กูก็ดีใจชิบหายเลย
กูทำเพื่อพวกเรา มึงอะทำเพื่อใคร โรงเรียนมึงเหรอ เพื่อนมึงเหรอ ศักดิ์ศรีมึงวะ
กูถามมึงจริงอะ มึงเคยคิดบ้างปะวะ อนาคตมึงจะเป็นยังไงวะ